นี่เราก็มาอยู่กันในเกม Arena Breakout อ่า
Got some extra supplies for you. Consider it a welcome back present.
ซึ่งเดี๋ยวผมจะ มาเป็นสตรีมเมอร์กันนะ นี่เขาบอกให้จับมือ ง่ายๆเอง เออ นี่ ได้รับเอกพันธ์แล้ว
Hurry up and put them to use.
เอาล่ะ เดี๋ยวปีศาจกินมือ ว่างๆ
Devil makes work for idle hands.
จนกุดหรอก
The dark zone waits for no one.
แดนมือไม่น่ามี ฝึกฝนในพื้นที่ไร่ก่อนนะ
You can enter tactical ops now.
นี่ ซึ่งผมจะรับ บทเป็นคนนี้
Dark Zone Rookie Guide, brought to you by Kimona T V. Loot and extract.
นี่ คนนี้นะครับ นี่ เครื่องแบบเต็มยศเลย ทหารกล้าอย่างเรากำลังจับคู่นะ เดี๋ยวรอเขาจับคู่ก่อนว่า ถ้าจับคู่แล้วมันจะได้หรือบ้าง เดี๋ยวก็ลองรอดูกัน อ่า เอาเราเป็นคนเดียวเฉย โห เราเป็นคนเดียวด้วยสินะ เดี๋ยวเราก็ต้อง ยังไงเราก็ต้องแบบ โหมันโหลดช้า โอเคมาแล้ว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  โอ้โห นี่มาพร้อมรถทหารมาด้วย เกมนี้มันต้องมีรถทหารอยู่แล้ว ไปกำลังโหลดอยู่นะ นี่ นะ โหโหลดนานมากทุกคน เนี่ยทุกคน โหลดนานจริง โอ้โห รอให้มันเสร็จก่อนนะ นี่ โอ้โห มันโหลด โหลดนานมาก นี่ โอเค หนึ่ง ศูนย์ เริ่มได้ มา นี่ ผมได้มาอยู่ในที่นี่แล้ว เราต้องมาสำรวจดูบ้างว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มาเล่นทั้งทีเราก็ต้องสำรวจด้วยดิว่ามีอะไรบ้าง มีใครอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย เฮ้ย แกอยู่ไหน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนมีคนยิงไปแล้ว ขึ้นไปดูบนโขดหินก่อน มายอมให้จับซะดีๆ ถ้าจับไม่ได้เดี๋ยวจะมีน้ำตา เฮ้ยมันอยู่แถวนั้น ไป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  ไปตามล่ามันเลย เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นทุกคน ไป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  โอ้โห สรุปมันอยู่ไหนเนี่ย ลงน้ำได้ไหม อุ้ย ปืนลั่นเลย อยู่ไหน ไปก่อน แน่นอนว่ามันต้องอยู่แถวนี้เพราะว่าคงจะรอด เป็นไง แกคนนี้นี่เอง ยิง เฮ้ย ไปเอามาเลย ดูของดิตัวมันมีอะไรบ้าง โอเคมีปืนมาแล้ว เฮ้ยมีทหารพรานด้วยอ่ะ นี่ ฟันฟัน แกตายแล้วสินะ แกคือช่างคนคนนี้ก็คงจะ ตาย โอเค ของเราก็ยังได้อยู่นี่หว่า พันแผลก่อน เดี๋ยวขอพันแผลก่อน เฮ้ย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะเอายังไงได้เนี่ยเอาชนะมันให้ได้อะ ดูในกระเป๋าก่อน เปล่าเราไม่มีปืน เราเอาไปใส่ผิด เอาของเขามาให้กับเราดิ อย่างนี้แหละ เอาชุดเกราะมาด้วย เฮ้ยอยู่ไหน เรารู้แล้วสินะ เอาอีก นี่ เอาปืนเพิ่ม นี่อาวุธเรา ใส่ได้แล้ว อยู่ไหนอีก โชว์ตัวซะหน่อย สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยจะดีแล้ว อุ้ย ปืนลั่น อุ้ย อยู่ไหนกันหมดเนี่ย อุ้ย ลืมข่าวซะเลย โชว์ตัวซะหน่อย เฮ้ย ไม่อยู่แล้วสินะ ทำพันแผลก่อน นี่ โอ้ แต่เราไปกันต่อ ไม่มีแล้วสินะ ไปดูฝั่งนู้นดิ เสียงมันอยู่ไหนอ่ะ ผมต้องจัดการมันให้ได้ ยังไงเนี่ย อุ้ย มา มาโชว์ตัวเลย ฟันมัน ฟัน โอ้โห ดูท่าตายมัน ทุกคน ดูท่าตายมันนะ ให้มันรู้ มันเล่นกับใครอยู่ เอาปืนกระสุนหมดใส่เข้าไปแทน นี่ นี่ อยู่ไหนอีก โชว์ตัวซะหน่อย ไป โอ้ โอ้ อุ้ย อย่าเพิ่งมานะ ทำแผลก่อน คนขอทำแผล อุ้ย เออ ใช่ เอ้ยนี่ไงเจอตัวสักที แก แกไม่รอดแน่ นี่ โอ้โหย ปืนเราก็ยังไม่มีซะด้วย เอามันมาใส่ก่อนปืนพกนี่ เฮ้ย เฮ้ยเสียงมันอยู่ไหนอะ คน เฮ้ยนี่ไงเจอตัวแล้ว นี่ทุกคน ฟันมัน ฟันไม่เข้าโอเค ปืนเราก็ยังครบอยู่ โหเริ่มมืดแล้วอะ อยู่ไหนอีกอะ ไหนเนี่ย สถานการณ์ ไม่น่าดีแล้วทุกคน ของก็ไม่มีอะไรให้เก็บเลย เริ่มแย่ลงแล้วของก็ไม่มีอะไรให้เก็บ ไปต่อเลยทุกคน ไหนเนี่ย เฮ้ยนี่มันสุสานนี่หว่า เฮ้ย เดี๋ยวขอขอดูหน่อยแล้วกันคงยังไม่มากันนะ โหนี่คือสุสานเหรอเนี่ย โอ้ไม่นะ อย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องนี้เลยเราไปล่ากันต่อกัน เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ยเสียงมันอยู่ตรงนั้นน่ะ โอ้ยเฮ้ยเห็นใครไปแบบอ่ะ นี่ถ้าแกไม่เอาต้องคืนนี้ไปเลย นี่ นี่เอาปืนนี่มาแทน เสียงแกอยู่ไหนเนี่ย แกอย่าเพิ่งมานะฉันขอทำแผลก่อน นี่ ทำแผลไปด้วยเดินไปด้วยโหย ไปกันทุกคน อยู่ไหนเนี่ย อุ้ย ตายแล้วปืนลั่น มาดูบ้านหลังนี้ดิ ในบ้านนี้มีอะไรบ้าง เข้ามาหลบภัยกัน บ้านหลบภัยได้นะ อุ้ย นี่มันอะไรเนี่ย กระเป๋ายิม ดูของก่อน เฮ้ย หยิบแล้วก็เอามา มีอะไรไหม โอเคไม่มี ไปไปต่อไปต่อ อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรเรื่องนี้มากๆอุ้ย เฮ้ย ถ้าผมจัดการได้เมื่อไหร่เนี่ย ผม เฮ้ย ถ้าแบบ เฮ้ย คือเกมเนี้ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันสมจริงกว่า นะ น่าจะเหมือน อาร์ โอ วี แหละ อืม เกมเนี้ย เอ้ย อะไรนะ Free Fire ผมพูดผิด เออ เอาอยู่ไหนเนี่ย หุยเห็นตอนแรกนึกว่าคน ขึ้นไปตรงนู้นดิ เสียงมันน่าจะอยู่ตรงนู้น เอ้ย จริงด้วย จริงด้วย เหมือนที่ผมคิดไว้เลย ไปเลยทุกคน อย่าเป็น โอ้ย เห็น เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว เหยื่อคนต่อไปของเรา ฟัน นี่ โอ้โห อยู่ไหนอีก นั่นไง ไหนซะ จะตายใส่หน้าซีด นี่ นี่ ถือว่าอันนี้เป็นรอบสุดท้ายของผมแล้วกันก่อนผมจะไป โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ